สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับจอพดูนะครับผมกลับมาอยู่บ้านแล้วครับผมวันนี้จะพาทุกคนไปตีผึ้งกันนะครับผมเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูว่าวิธีการตีผึ้งช่วงนี้มันจะเป็นยังไงนะครับผมไม่ใช่ปีต้นไม้นะครับผมมันจะง่ายแต่ว่ามันจะยากสำหรับคนที่ไม่เคยไปตีผึ้งนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันอันนี้คือบ้านบ้านชาวบ้านนะครับผมบ้านบ้านลุงนะครับผม เขาเรียกว่าลุงหรือว่าน้านะครับผม ย่าย่ากันนะครับผมก็เลยเรียกลุงเรียกง่ายๆก็คือเรียกกันว่าลุงนะครับผม ไหนน้ำผึ้งอยู่ไหนครับ โอเคตอนนี้ก็คือเข้ามาในบ้านแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาดูวิถีชีวิตของ อ่าคนกะเหรี่ยงนะครับผมนี่ เขาเรียกอะไรเนี่ยที่วางของอะไรต่างๆที่แบบ ทำกับคุมกับข้าวนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันน้ำผึ้งสดๆนี่ครับผม ไม่รู้ว่ามันจะมืดหรือเปล่านะทุกคน นี่อันนี้น้ำผึ้งแท้นะครับผม
我这我这高了呢。
จริงๆอันนี้มันอยู่ในองค์ไม้ไม่ใช่ผึ้งหลวงนะครับผมที่มันอยู่ในถ้ำมันอยู่ในหินมันอยู่ในองค์ไม้อันนี้นะครับผมบอกเลยว่าดีมากๆนะครับผมหวานแล้วก็น้ำผึ้งแท้มันจะเป็นแบบนี้ทุกคน
把叫开开吧，哥，我。
มันมันไม่สามารถเปียกมันไม่สามารถเปียกน้ำได้ก็คือถึงแม้ว่าช่วงฤดูฝนยังไงก็อ่าถึงแม้ว่าฝนจะตกยังไงก็ช่างนะครับผมมันไม่สามารถเปียกเพราะว่ามันอยู่ในโอ่งไม้นะครับผม จะบอกให้ทุกคนรู้นะครับผมน้ำผึ้งแท้ ไม่จำเป็นต้องดูนะครับผมไม่จำเป็นต้องดู <coughs> แบบนี้ ทุกคนลองชิมดูนะครับผมถ้าน้ำผึ้งแท้เนี่ยถ้าชิมเข้าไปเนี่ยมันจะร้อนมันจะร้อนมันจะร้อนคอนะครับผมนั่นแหละ มันจะหวานแล้วก็แบบมันรู้สึกแบบร้อนคอนะครับผมนั่นแหละน้ำผึ้งแท้นะครับผม ปีนี้ผึ้งไม่ค่อยมีนะครับผมน้ำผึ้งไม่ค่อยมีเอาจริงมันจะแพงมากนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปตีผึ้งกันนะครับผมไปดูกันว่ามันจะยากแค่ไหนนะครับผมสำหรับรอบนี้ สำหรับคนคนที่ไม่เคยตีผึ้งนะครับผมบอกเลยว่ามันยากนะครับผมมันยากแล้วก็แบบ กลัวนะครับผมเพราะว่ามันเป็นผึ้งป่านะมันเป็นผึ้งป่าที่แบบ มันดุนะครับผมโอเค ไป ไปเราไปตีผึ้งกันนะครับผม ไปดูกันว่าจอสามารถเก็บน้ำผึ้งได้ไหมนะครับผมตอนนี้นะครับผมเราก็มาถึงในป่าแล้วนะครับผมเดินเท้าหนึ่งกิโลนะครับผม โอ้โหมะเขือพวงทุกคนดูกรุงเทพเขาขายโคตรแพงแต่บนดอยดูดิ โอ้โห ขี้เกียจอะขี้เกียจเก็บ <laughs> จอไม่ได้เดินทางมาคนเดียวนะครับผม จอมากับตีนะครับผม เป็นผู้นำทางนั่นเองนะครับผม ว้าว ธรรมชาติล้วนๆทุกคน เขาเรียกว่าต้นบอนหรือเปล่าเนี่ย เนี่ยทุกคน ความรู้ครับ ใครรู้นะครับผมคอมเมนต์มาหน่อยใครมีความรู้ด้านนี้นะครับผม
我个我不是木，不是木。
อันนี้ส้มปล่อยครับ ส้มปล่อย นี่ ส้มปล่อยอันนี้ อันนี้ก็คือยังไม่เจอผึ้งนะ เราต้องไปหาเองนะ เราต้องลุ้น ลุ้นว่า เราจะเจอผึ้งหรือเปล่า <laughs> ถ้าไม่เจอก็ <laughs> อด <laughs> เหนื่อยโคตรๆไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะครับ ขออนุญาตหายใจแรงๆนะครับผม
我是我我我呀，
ฮะ
我是把个
ไม่มีเหรอ
嗯。
โอ้ ไม่ ไม่มีนี่ เรียบร้อยก่อนลูกพี่ สรุปคือไม่มีโอ้ย นี่แหละนะ กะว่าจะโชว์ฝีมือซะหน่อยเดี๋ยวไม่เป็นไรจะมีที่หนึ่งนะครับผมจะมีที่หนึ่งเดี๋ยวเราไปดูกัน จุดนี้มันไม่มี
啊，是。
นี่นะครับผมผึ้งมันจะชอบอยู่ในนั้นอย่างนั้นนะครับผมเห็นไหมที่มันมีก้อนหินก้อนหนึ่งอ่ะ เขาจะอัดรูไว้แบบเหมือนผึ้งผึ้งเลี้ยงนะแต่ว่า
是爸爸呀，爸爸。
มันไม่ใช่ผึ้งเลี้ยงนะครับผม ต้องลุ้นแล้วล่ะนาทีนี้ อาจอเอ้ยมาทำไมเนี่ยอาจอ <laughs> เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับผมเหลือที่สุดท้ายนะครับผม ไปดูกัน ไปหากันสามที่นะครับผมไม่มีเหลืออีกที่หนึ่ง <laughs> อีกที่หนึ่งนะครับผมเหลือแค่ที่สุดท้ายครับผมเดี๋ยวไปลุ้นลุ้นกันนะครับผม <laughs> ลุ้นตลอดทางนะครับผมเหนื่อยมากเลยไปภูเขาสามลูกนะครับผมเมื่อกี้ไปแล้วก็อันนู้นไม่มีแล้วก็ไปลูกหนึ่งไม่มีไปลูกหนึ่งไม่มี สรุปก็คือสามที่ไม่มีนะครับผมแล้วก็ที่สุดท้าย
我给谁啊？
<laughs> ตอนนี้ก็กลับมาถึงรถละ <laughs> กลับมาถึงรถละแล้วก็จะจะกลับนี่หนึ่งครับผมกลับไปฝั่งหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวไปดูกัน <laughs> ต้องลุ้นครับผมแบบนี้ต้องลุ้น <laughs> สตาร์ทเครื่องครับทุกคน โอเคไปลุยกัน Let's go Let's go ทุกคน เมาแน่ ว้า นี่ทุกคน ดูครับ โอ้โห ดูครับ นี่โคตรทิวเลยอ่ะที่
嗯，
อ่ะโคตรทิวเลย
我就呢，
เออนี่นี่นี่ไอ้ที่สาวไอ้ที่สีขาวๆนะครับผม
我我的。
ทุกคนดูนะเดี๋ยวจอจะส่องให้เพราะว่า ถ้าส่องแล้วผึ้งมันจะลุมนะครับผม เดี๋ยวนะหนึ่งสองสามนี่สีขาวๆเห็นไหม โอ้โห นี่ครับ ผึ้งมาแล้วครับ ดูครับ
你这我那该回来了，我
โอ้โห ดูหน้าจอนะหนึ่งสองสามนี่ <laughs> โอ้โหแบบอื โคตรแบบเมาแล้วตอนนี้หนาวเมาแล้วครับผมจอเมาแล้วครับผม เดี๋ยวจะให้ทุกคนฟังเสียงนะครับผมดูครับ นี่ครับ ให้ดูแบบชัดๆนะครับผม โอ้โห ทุกคนโอ้โห โอ้โหดูครับดูครับ อือหือ แบบนี่นี่นี่จออย่าพิสูจน์นะแบบอือหือ ดูครับ ดูครับ ตีบูแล้วว่าบ่จีอย่าเกลือกว่าเลย
หืม
อีวิท่าใจเนี่ยวิเอาวิเอาถอดคู่ท่อเนี่ย
ก็
โอ้โห ดูครับสดสดครับผม อะไรจะขนาดนี้ครับทุกคน ดูหน้าจอครับดูหน้าจอว้าวว้าว ไปหามาสามที่นะครับผมไม่เจอแล้วก็มาเจอที่ที่จุดที่สี่นะครับผมแบบคุ้มทุกคนคุ้มเอาจริงๆคุ้มนะครับผม แต่ว่าตอนนี้มันคุ้มที่ว่าแบบเมานะครับผมเมาบุหรี่ <laughs> เดี๋ยวชิมให้ทุกคนดูนะครับ อือหือ นี่เนาะ
อ๋อมาอ๋อคือคือว่า
อือหือ
อ๋อคือเกิดว่า
ไม่เป็นไรน้ำอยู่ตรงนี้ อือหือ ตีกินหมักนะครับผม ส่วนจอก็กินน้ำผึ้ง อือหือ อืม อันนี้ น้ำผึ้งแท้ครับผม แท้รับประกันครับผม เนาะดีครับโอเค
โอเคโอเค
ไว้เจอกันใหม่ <laughs> แค่นี้เลยครับผม เฮ้ยอดีอเดียวเดี๋ยวดี
อืม
นี่นี่ทุกคน ลืมบอกครับนี่โดนต่อยนะครับผมโดนต่อยตัวหนึ่ง <laughs> มันยังไม่อันนี้เลย เอ๊ะดีมันยัง มันยังไม่ออก เออเต้นนี่เดี๋ยวดี
นี่ นี่อี
อีนี่อ่ะเดี๋ยวจะทอดเองที่ไอ้
อ๋อ
เอ๊ะ มันดึงไม่ออกนะทุกคนไม่รู้มันเป็นอะไรนะ มันไปติดอะไรไม่รู้ โอ้ นี่
เนี่ย
นี่นี่ไง เนี่ยแหลมมากเลย จริงๆมันมันแบบมันเล็กนิดเดียวเดี๋ยวทำไมมันดึงออกยากมากเลยเนาะ มันน่าจะมียางของมันนะพอพอมันต่อยแล้วมันจะติดอย่างนี้ มันมีพิษ แบบโอ้โหโคตรแบบ มันยังไงอ่ะมันจะ ปกตินี่ไม่ค่อยนะไม่ค่อยโดนนะแต่รอบนี้นี่ โดนตัวหนึ่งครับผม เรียบร้อย